遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
ยังมีตำนานบทหนึ่งได้เล่ากล่าวขานเอาไว้ว่าในช่วงที่ความมืดได้ปกคลุมเข้าสู่เมืองต่างๆผู้คนต่างได้รับความเดือดร้อนจากการโจมตีของพวกปีศาจ และในตอนนั้นเอง ได้เกิดกลุ่มผู้กล้าที่มาจากทิศตะวันออกปรากฏตัวขึ้น กลุ่มผู้กล้าที่มีท่านนักบวชที่มีบารมีแก่กล้าเป็นผู้นำรวมกันได้4 คนโดยมีผู้ติดตาม3 คน เป็นภูตแปลกที่ไม่ถูกควบคุมโดยพลังของปีศาจ และพวกเขาต่างก็ช่วยกันจัดการปีศาจนำเอาความสงบสุขมาสู่โลก นี่เป็นตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานสืบต่อกันมานานแสนนาน
นี่ คนที่ชื่อท่านซันโซคือใครเหรอครับ
ท่านคนนั้นก็คือผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นซันโซโบชิ
ซันโซเหรอ
ท่านผู้นั้นเปรียบเสมือนผู้ที่ได้รับเลือกให้ใกล้ชิดกับพระเจ้าตั้งแต่อดีตเป็นพระผู้มีบารมีแก่กล้ายังไง เข้าใจไหมล่ะเด็กๆ
เหรอครับ นี่ แต่ว่าคุณปู่ครับ ท่านผู้นั้นจะผ่านมาที่หมู่บ้านของเราไหมครับ
ก็ถ้าหากว่าหมู่บ้านนี้ตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่พวกเขาจะต้องมาช่วยเราแน่ๆเลยล่ะ
โอ้โห
หมู่บ้านนี่นะในที่สุดเราก็มาถึงจนได้
ดีละคราวนี้ก็หมู่บ้านนี้แหละนะ
ตอนนักบวชตัวปลอม Fake the Face นี่ซันโซฉันหิวแล้วนะ
แกเนี่ยนะเอาแต่พูดเหมือนเดิมอยู่ได้วันๆก็บ่นแต่ว่าหิวอยู่นั่นแหละ ลิงอย่างแกเนี่ยไม่มีความจำบ้างหรือไงกันเหรอ
แกว่าไงนะไอ้กระปะลามกที่แก วันๆคิดแต่เรื่องผู้หญิงยังไม่น่ามาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
ใช้คำพูดก็ไม่เป็นเข้าใจความหมายที่แกพูดหรือเปล่านะไอ้จอตัวจิ๋วเอ้ย
ไอ้กระปะลามก ไอ้โถ่ไอ้ บ้า หนวกหูน่ะทำไมฉันจะไม่เข้าใจความหมายที่พูดฮะ
อ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไหนลองอธิบายมาให้ฟังหน่อยสิลองสิเร็ว
โอ้ย
ว่าไงเล่าว่าไงว่าไงว่าไงฮะ
ขยี้หน่อยซันโซ
อืม
โดหูเป็นบ้าหุบปากซะ
อืม ว่าแล้วเชียวเราพูดแบบนี้ หัดสั่งสอนเจะลิงบ้านี่บ้างสิไม่รับผิดชอบเลยนะเจ้าบ้านี่กลายเป็นลิงบ้าไปแล้วรู้เปล่า
แกก็เลิกพล่ามสักทีสิ
เฮ้ยแล้วแกทำไมต้องมาโทษฉันด้วยเล่า
เฮ้ย
อ๋อนี่ทุกคนบ้านแล้วนะ
ไอ้บ้าเนี่ย เฮ้ยไอ้กระปะลามก
แวะพักกันหน่อยเถอะนะครับ
วันขึ้นก่อนทำไมเล่า
ทำไมล่ะฮะ
กระปะลามก
เจ้าลิงจ๋อลิงจ๋อจิ๊กเก๊ก
เชิญทางนี้ครับของถูกๆครับ
ว้าว
ของแพงร้านโน้นครับ
ข้าวจ๋าข้าวจ๋าข้าวจ๋าข้าวอยู่ที่ไหนหิวข้าวแล้ว
ถ้างั้นวันนี้เราก็ทานข้าวและพักอยู่ที่นี่ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ข้าวจ๋าข้าวจ๋า ของกินของกินนะ
หลังจากนั้นก็ค่อยหาสาวๆสวยๆมา
อยากกินอยากกิน
เฮ้ย
รอด้วย โอ้ยขอโทษครับเป็นความผิดของผมเองฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ อย่ามาวิ่งบนถนนแบบนี้สิครับ
กลุ่มนักบวช4 คนที่มาจากตะวันออก แถมยังมีดวงตาห้อยแบบนี้ใช่แน่เลย พวกเธอก็คือ กลุ่มท่านซันโซใช่ไหมครับ
อ้าวท่านซันโซเหรอนี่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยขอลายเซ็นหน่อยดีกว่านะ
ตายแล้วจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยซันโซเหรออุ้ยตัวจริงหรือเปล่า อยากขอลายเซ็นจังเลยอ่ะ
รอด้วยนะเนี่ย
อุ้ยล้อหล่อ
ไหนไหนไหนดูหน่อยเด้
นี่ทุกคนเงียบๆหน่อยนะ พวกเราคนในหมู่บ้านทุกคนขอต้อนรับกลุ่มท่านซันโซเข้าสู่หมู่บ้านของเรานะครับ
คือว่ามีเรื่องอะไรจะพูดกับพวกเราหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่แล้วครับ ก่อนอื่นอยากจะให้ช่วยเทศให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ หมู่บ้านนี้มีตำนานเล่าขานว่าท่านซันโซโบชิเคยแวะมาเทศนาที่นี่แต่นั่นก็นานมาแล้วสักประมาณ400 ปีได้มั้งล่ะครับ
ซันโซ เมื่อก่อนนายเคยมาที่นี่เหรอ
มันใช่ฉันที่ไหนเล่า
ผู้ที่มีนามว่าซันโซน่ะเป็นพระที่มีการสืบทอดมาหลายรุ่นแล้วนะครับ
และในตอนนั้นท่านก็ได้ทำการเทศเป็นครั้งที่6และการที่คราวนี้กลุ่มท่านซันโซรุ่นนี้ได้มาที่หมู่บ้านของเราทำให้พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเพราะพวกเราเองก็รอคอยท่านมาตลอดครับ อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าเข้าใจแล้ว ถ้างั้นแต่ว่าตอนนี้ข้าอารมณ์บ่จอยซะด้วย
ไงท่านซันโซบอกว่าอยากจะเทศมากเลยนะครับ
แต่ซันโซตอนนี้หิวมากเลยนะครับ
พวกแก
<laughs>
ถ้างั้นก็เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรครับ
ท่านซันโซบอกว่าอยากจะทานเนื้อนะครับ
ท่านซันโซบอกว่าช่วยพาสาวๆสวยๆมาบริการหน่อยนะครับ
แล้วท่านซันโซบอกว่าช่วยเอาเหล้ามาด้วยนะครับ
นี่มันเรื่องของพวกแกทั้งนั้นอ๋อครับงั้นพวกเราจะเตรียมให้นะครับไม่มีปัญหา
<laughs>
โถ่ย
นี่นายโมโหอะไรอยู่อะฮะซันโซ
จริงด้วยนะพวกเราอุตส่าห์ช่วยเป็นกระบอกเสียงแทนนายแบบนี้น่าจะขอบใจกันหน่อยนะ
ไม่ใช่เรื่องพวกนั้นสักหน่อย แต่มันเรื่องหลังจากนี้ต่างหากเล่า
หืม
แล้วมันยังไงล่ะครับ
ก็พวกเรานะสิ คืนนี้ก็ต้องค้างอยู่ที่นี่ ค้างคืนอย่างเดียวไม่พอยังต้องมาเทศนาอีกนะสิเรื่องนี้ฉันไม่ได้พูดสักหน่อยนะ
<laughs> มันเป็นหน้าที่ของซันโซไม่ใช่เหรอครับไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าสองคนนั่นสักหน่อยนี่ครับ
เปิดประตูสิ
ฮะ
พวกแก ไปหลอกพวกเด็กๆแล้วก็ชาวบ้านมาเป็นซันโซอย่างนั้นเหรอ พวกเราต่างหากล่ะที่เป็นพวกซันโซตัวจริงเสียงจริงรีบขอโทษพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเราไม่ให้อภัยจริงๆด้วย
ใช่
บอกแล้วขอบอก
ถูกต้อง
งง
<laughs>
แกเสียมารยาทนะไม่รู้เรื่องไงว่าท่านผู้นี้เป็นใครนะท่านผู้นี้คือท่านซันโซโบชินะยังไม่ขอโทษเอกเร็วๆเข้าสิ
เสียงจริงอะเนี่ย โอ้ ยจะให้ขอโทษ
ทำอะไร
เอ้ยแล้วทำไมท่านได้ถึงอุบาทแบบนี้ล่ะไม่หล่อเลยแถมเจ้าลิงนั่นอีกดูดิ <laughs> ตลกเป็นบ้าเลยหน้าแก่ชะมัดเลย
นั่นโกโจอะนั่นโกโจเหรอโอ้ยอยากจะหาให้เป็นบ้าไปเลย
ดูสิครับยังกับว่าพวกแต่งคอสเพลย์เลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยดูของข้าสิพูดไปใครจะเชื่อไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นน้อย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 หยุดหยุดนี่นะพวกแกใครเป็นตัวปลอมกันแน่พูดมาพูดมา
เอ้ยว่าไงนะใครเป็นตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ พวกฉันต่างหากที่อยากพูดแบบนั้น
โกโจ ช่างมันเถอะนะปล่อยพวกมันไปเถอะ แล้วแบบนี้เราจะเชื่อฝั่งไหนดีล่ะเนี่ยโอ้ยเอาไงดีนะฝั่งไหนคือตัวจริงกันแน่นะโอ้ยปวดหัวปวดหมอง
ไงกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าพวกเราน่ะเป็นตัวปลอมนะสิครับ
ทั้งที่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย
แล้ว ทำไมมันถึงได้กลายเป็นเรื่องวุ่นวายแบบนี้ไปได้
ทำไมพวกเราต้องเป็นตัวปลอมด้วยอ่ะแบบนี้ก็เป็นพวกขี้แพ้เด้
ว่ายังไงนะ
เอานะเอานะจะยังไงก็ช่างมันเถอะครับยังไงก็ตามคืนนี้พวกเราต้องค้างที่นี่แล้วกันนะครับ
ก็นั่นนะสิ
ก็นั่นน่ะสินะ
ก็งั้นไง
ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ พวกเราดันไปหลงคารมพวกตัวปลอมพวกนั้นได้ที่มองว่าพวกนั้นเป็นพวกซันโซตัวจริงเป็นความผิดของพวกเราเองครับทั้งที่พวกมันเป็นตัวปลอมแท้ๆแบบนี้ต้องฆ่าให้ตายเนาะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกเจ้าพวกนั้นนะมันไม่ใช่คนเลวอะไรหรอก
สมกับเป็นท่านซันโซจริงๆใจกว้างดังแม่น้ำ อย่าให้พวกตัวปลอมนั้นไม่ได้ฟังจริงๆเลยนะครับ <laughs> เอาหน่อยสิเจ้าหมูบ้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้กินของอร่อยๆแล้ว ถ้างั้นก็ได้เวลาแล้วเอาเหมือนเดิมนะ
รู้แล้วนะ เออ แอม คืออาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเราได้เดินทางกันมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะ
โอ้ทราบแล้วล่ะครับพวกเราได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วครับถ้ายังไงก็กรุณารอสักครู่นะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอ้ยก็ถ้ายังไงก็ไม่ต้องลำบากหามาม่าแค่นิดเดียวก็พอ <laughs> ป่านนี้เจ้าพวกตัวปลอม ร่าเริงกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
พวกเราสิต้องมานั่งอยู่ในคุกเนี่ย
นี่ ซันโซ ฉันหิวแล้วนะ
งั้นแกก็กินผนังคุกไปก่อนสิ
เงียบๆกันหน่อยสิ
นี่คุณลุงครับพวกเราอะหิวจนทนไม่ไหวแล้วนะครับ
เสียใจด้วยนะไม่มีอะไรให้พวกแกกินหรอกรู้เอาไว้ซะนะ
ไงพูดแบบนั้นเราอะไรก็ได้รีบเอามาให้กินหน่อยได้ป่ะ
น่ารำคาญจริงไม่มีอะไรให้พวกแกกินทั้งนั้นแหละเข้าใจที่พูดไหม
ถ้างั้นพวกเราออกไปหาอะไรกินเองก็ได้
หน่อยขี้โม้ซะไม่มีเลยอย่าพวกแกน่าจะออกจากลูกกรงได้ยังไงกันล่ะไม่มีทางหรอกอุ้ยเจ๋ยยาย ไหว
ข้าว
เยยไหวไหวผีหลอกจ้าผีหลอกไหว
เฮ้ยจะรีบไปไหนกันล่ะจ๊ะ
ใช่แล้วครับ
ช่วยกันหน่อยสินะ
เป็นผู้คุมน่าจะหนีจากหน้าที่แบบนี้ได้ยังไงกันล่ะครับผู้คุม
นี่ ข้าทิ้งซะเลยดีไหมเนี่ยฮะ นี่เฉือนซะเลย
ยาย
นี่ เอาที่เขี่ยบุหรี่ไปทิ้งให้หน่อยสิ
ครับทราบแล้วครับ
แล้วก็ขอสาเกเพิ่มด้วยนะครับ
ขอเบียร์ป๋องเพิ่มด้วย
ครับมาแล้วครับ
อร่อยอร่อย
เพียบ
นี่มันอะไรเนี่ย
อาหารสำหรับพวกท่านไงครับก็พวกท่านไม่พูดทรงศีลไม่ใช่เหรอครับ
ให้มาแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ยังไงอ่ะ
ไม่เคยเห็นใครให้ชุดเล็กจ้อยแบบนี้มาก่อนเลย
เป็นอาหารที่คนในหมู่บ้านเราทำการวิจัยมาแล้วนะครับและอาหารที่วิจัยพวกนี้รับรองว่าให้สารอาหารมากมายทีเดียวเชียวนะครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก็พอครับ เฮ้ย ห่วยเป็นบ้าเลยไออาหารพวกนั้นน่ะแถมยังต้องไปนั่งเทศพวกนั้นฟังอีกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อเป็นบ้าเลยอ่ะทำไมพวกเราจะต้องมาเจอกับหมู่บ้านห่วยๆแบบนี้ด้วยนั่นเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้นี่นา
หมู่บ้านที่แล้วยังดูดีกว่านี้เลยอ่ะ
ดูดีกว่านี้เยอะอ่ะ
แต่ก็ยังว่านะก็พวกเรามันก็แค่ตัวปลอมนี่นะได้มาแค่นี้ก็ดีแล้วล่ะนะ
ข้ารู้แล้วละไม่แน่ว่าพวกนั้นน่ะ
อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะพวกเนอะ
ก็จริงนั่นแหละ
ข้าก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นแหละ
ถ้าอย่างนั้นเราจะเอายังไงกับหมู่บ้านนี้ต่อล่ะ
เขาว่าเรารีบออกจากหมู่บ้านนี้ดีกว่านะ ดีไหม
นั่นสินะ
อย่างนั้นน่ะเอง
อะไรฮะเสียงใครฮะเสียงใคร
พวกแกเป็นพวกตัวปลอมนี่เองเหรอฮะ
เฮ้ยแกเป็นใครออกมานะ
เป็นไปไม่ได้ พูดเหรอ
เจ้าพวกแมลงเอ้ย
เจ้า
อย่าโอ้ย
นี่มัน
ดูเหมือนจะมีปีศาจออกมาจริงๆซะแล้วเหรอนะ
นี่ตื่นได้แล้วโกคู
ได้เวลากินอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว
อะไร มีอะไรมาเหรอ
ทำยังไงดีล่ะช่วยข้าด้วย
นี่ มันล้อกันเล่นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ
ดูเหมือนมุกนี้จะเสื่อมแล้วนะ
เดือดร้อนแล้วสิครับ
ยังจะนอนอีก
เจ้าพวกนี้ดูเหมือนจะถูกสะกดจิตนะเนี่ย
นั่นสิครับแบบนี้น่าจะต้องเป็นฝีมือใครอีกอย่างแน่นอนทีเดียวครับ
แบบนี้ก็ได้งานทำอีกแล้วสินะ
ว้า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 ท่านผู้เฒ่าเกิดเรื่องแล้วครับ
อะไรกันรีบร้อนมาขนาดนี้เกิดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
แน่เอาไงดีอ่ะ
คงพูดกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ก็พวกเขาน่ะไม่ใช่มนุษย์แล้วแบบนี้ก็คงจะต้องสู้เท่านั้นแหละครับ
ฮะมีอะไรหรอ
โกคูงานนี้ต้องพึ่งแกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะแกมันแรงน้อยที่สุดนี่นะจริงไหม
เฮ้ยว่าไงนะ
เวลาแบบนี้จะมีหน้ามาเกี่ยงกันอีกเหรอ
พวกแกต้องโดนแน่ข้าจะจัดการพวกแกให้หมด
ลองสารพัดดู เฮ้ย โอ้โห
อันนั้นมัน เฮ้ย
ท่านซันโซกับท่านซันโซสู้กันเหรอครับโอ้โห
เราแบบนี้เราอยู่ข้างไหนดีล่ะเนี่ย
เฮ้ยเจ้าบ้านี่ทำไมบ้าพลังขนาดนี้นะเนี่ย
ก็คงมีแต่เสียงสินะครับ พวกคุณน่ะแต่ร่างกายแบบนี้จะรับได้ไหมเอ่ย เอาร่างกายคนมาใช้แบบนี้น่ะมันจะฝืนเกินไปแล้วนะครับ
เฮ้ยมีปัญญาแค่นี้เองอะเหรอ
นี่ฉันตัดสินใจแล้วนะ ไม่ต้องลงมือให้ตายแค่นี้ก็คงพอนะ
เฮ้ย
แค่นี้ก็คงโอเคแล้วนะครับ
ยังเหลืออีกไหม
4-4ยังไงเล่า
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ต่อจากนี้ยังกล้าปล่อยไปซันโซอีกไหมนะ
โอ้โห นี่ดูพวกนั้นสิ พวกนั้นฆ่าคนตายหรือเปล่าเนี่ยเขาทำอะไรลงไป
ปกปักลงไปล่วงไปหมดเลย
ต้องแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าเป็นตัวจริง แล้วพวกไหนตายไปบ้างนะ ข้าว่าพวกมันน่าจะตายทั้งคู่แหละ เออใช่ข้าว่าพวกมันน่าจะสู้กันจนตายทั้งคู่นะ ใจเฮ้ยนั่นใครนะ ซันโซทำไมถึงมาที่นี่ได้ไอ้เจ้าโง่เอ้ย มนุษย์ทั่วไปจะทำเรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันนอกจากจะมีปีศาจโง่ๆอยู่เบื้องหลังเฮ้อสมกับเป็นซันโซ แกคิดว่าจะจัดการฉันได้ง่ายๆเหรอ
โอ้โหเท่ไปเลยนะซันโซ
สู้เขานะพวก
เห็นแล้วล่ะเจ้าบ้า ลอยเป็นพูดดีไปเถอะซันโซรับพลังนี่ไปเถอะ เฮ้ย ได้เฮ้ยเรานี่โดนแน่ต้องโดนกันแน่แน่ คนมันนี่ฮัตสึเมอุง คนมันนี่ฮัตสึเมอุง บนสวรรค์สยบมาร
นั่นมัน
โอ้ไม่ผิดแล้วนั่นมัน ท่าที่ในตำนานเหล่าขานนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นท่านผู้นั้นก็คือ
ใช่ท่านผู้นั้นก็คือท่านซันโซโบชิตัวจริงเสียงจริงนะสิ
นี่
ทำไมถึงได้ปวดเมื่อยอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ
แถมยังปวดหัวอีกด้วย
ปวดหัวตึ๊บตึ๊บเลยสงสัยไมเกรนขึ้น
พวกแกน่ะ
รู้สึกตัวแล้วเหรอพวกแก ไม่ดีหรอกของปลอม
คราวนี้ยังจะกล้าเลียนแบบอีกไหมล่ะ
ไม่อันตรายนะครับการที่จะมาเลียนแบบพวกผมน่ะผมว่าเลิกดีกว่านะครับ
ไงครับมีอะไรครับ
อย่าให้ฉันเห็นหน้าพวกแกอีกนะจะไว้
ครับทราบแล้วครับ
ไม่ต้องบอกไม่มาให้เห็นเราหนีแต่พวกเรา
แบบนี้ท่านผู้นั้นก็เป็นท่านสันโซตัวจริงสินะโอ้
พวกเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อพวกแกสักหน่อย พวกเราเน่ะต่อสู้ก็เพื่อตัวเองเท่านั้น
เดี๋ยวว่าแบบนี้แหละใช่แน่นอนพลังที่ร่วมแรงร่วมใจจัดการปีศาจแบบนั้นแหละเหมือนที่ตำนานว่าไว้เลยไม่มีผิดนะ
พูดบ้าๆ ข้าเกลียดการร่วมมือกันมากที่สุดเลย
อีบ้าเอ้ยฝากไว้ก่อนนะแก
เจ้านั่นน่ะสักวันต้องโดนดีแน่เลย อะไรของพวกแกนะ
แล้วพวกแกน่ะเป็นใครกันนะฮะ
เฮ้ยโอ้โหน่ะไม่รู้จักท่านเกนโจซันโซพวกนี้แล้วไงแล้วข้าก็คือโกคูไงล่ะตัวจริงเสียงจริง
แล้วข้าคือฮักไข่ถ้าอยากเจ็บตัวก็เข้ามาเลยมาเข้ามา อย่างนั้นเหรอ กลุ่มซันโซนี่เองเหรอ ฮะ ข้าไม่มีเวลามาไร้สาระเราจะบอกให้เนี่ย
นี่เขาว่าเราเลิกปลอมเป็นพวกนี้เถอะ
เห็นด้วย100%
เจ็บจังเลย
เจ็บตัวเจ็บใจ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
มันไม่ดีเลยหรอกคนอื่นนะ
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とか夢にさ、きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
There's ourselves and the new day comes. Repeating just one chance about I from the influences. You know and so to the limit go forward now. 張り詰めたプレッシャー、隣り合わせで誰にだって素敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
เกิดเรื่องอะไรกับฮาไคกันแน่นะ แล้วทำไมเจ้านั่นต้องทำร้ายโกโจด้วยล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมร่างกายของโกโจเป็นแบบนี้ แล้วจะช่วยได้ทันไหมเนี่ย นี่ซันโซเราจะทำยังไงดี เจ้านี่มันทำร้ายโกโจนะ ตอนต่อไปของไซยุกิพบกับเสียงหัวเราะจากเทพเจ้าแห่งความตาย อย่าพลาดกันนะครับ